ทุกครั้งที่เธอทำดีต่อกันหยุดมันจะไม่ไหว ดูว่าเหมือนห่วงใย แต่ไม่คิดไปเองข้างเดียวช่วยไกล่เกลี่ยกับฉันได้ไหม
พร้อมกัน
หากว่าเราเป็นเพียงเพื่อนกันอย่าทำให้เขาจะไม่ได้ลึกซึ้งเกินกว่าใคร แต่หากว่าเธอขอเธอบอกมาชัดชัดจากใจ คือรู้สึกดีที่เธอมีกัน ดูสดใส ว่าฉันนั้นคิดเกินไป อยากเธอไม่อยากคิดไปเองข้างเดียว ช่วยคิดเคลียร์กับฉันได้ไหมหากว่าเราเป็นเพียงเพื่อนกันอย่าทำให้เข้าใจเป็นหนึ่งเพียงคนหนึ่งไม่ได้ลึกซึ้งเกินกว่าใคร ตอนนั้นก็พูดมาหยุดสายตานั้นไว้
ผมเป็นแฟนคลับเขานะครับแฟนคลับเขา แฟนคลับแฟนคลับ แฟนคลับ แฟนคลับ ยังไงยังไง
อันนี้จะต่อยกันปะเนี่ย
<laughs>
เหมือนจะต่อยกัน
โอ้คิดถึงจังเลย
โอ้ย
ใช่ครับทุกคน
ใช
คิดถึงทุก่คนไง
คิดถึงทุกคนสิ
คิดถึงจังเลย ก็นี่ไงหันมาหาทุกคนนี่ไงครับ
คิดถึงก็ต้องมาอยู่ใกล้ๆข้างหน้าข้างหน้า
เออ อย่ามาโดนตัวพ่อเยอะ
จ้า
อ่ะแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้ฝากทุกคนแค่เพลงเดียวนะเรามีอีกหนึ่งเพลงที่ไม่ได้ร้องนานมากแล้ว
ประมาณสิบปีเนาะไม่ได้ร้องเพลงนี้ วันนี้ก็เลยถือโอกาสมาร้องกันหน่อยดีกว่า
ยายแลมเหรอ อย่านะเดี๋ยวเบฟเต้นนะ
แกเต้นฉันเต้นอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนใจเย็นทำงานก่อนนะ ทำงานก่อนขอทำงานก่อนเดี๋ยวค่อยตอนรวมนะ อ่ะเพลงต่อไปนะครับ ไปกันได้เลยครับผมใครร้องได้ช่วยกันร้อง